ดารารุ่นใหญ่ไก่มีสุขออกปากเชียร์ปรบมือให้นนกุลหลังรับเดินหน้าจีบแอฟทักษอร ชัดเจนทุกอย่างแบบเต็มสิบไปเลยค่ะสำหรับสถานะของนนกุลชานนท์นักแสดงหนุ่มสุดฮอตวัย ยี่สิบเจ็ด ปี กับนางเอกสาวรุ่นพี่แอฟทักษอรที่ฝ่ายชายได้เปิดอกในการสัมภาษณ์ยอมรับแบบแมนๆว่าตอนนี้กำลังคุยกับพี่แอฟอยู่จริงๆแต่ยังไม่ได้เลื่อนขั้นใช้เรียกว่าแฟนถ้าหากใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ระยะเวลาระหว่างคำว่าแฟนกับภรรยาคงติดจรวดแน่นอนและล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างไก่มีสุขได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมคลิปวิดีโอของนนกุลและแอฟผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยการชื่นชมพระเอกหนุ่มหลังให้สัมภาษณ์เคลียร์ความสัมพันธ์กับสาวแอฟโดยเธอได้เขียนข้อความไว้ว่าเชียร์สุดๆๆพี่นี่นั่งปรบมือให้นนกุลเลยสัมภาษณ์ได้เคลียร์น่ารักรักน้องนะคะพี่อมยิ้มเข้าใจชีวิตเข้าใจความสุขของน้องทั้งสองในทุกๆอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันมากมายค่ะอย่างคอมเมนต์ที่ว่าคู่นี้น่ารักรักทั้งคู่เลยชอบคู่นี้เหมือนกันน่ารักที่สุดวนดูกี่รอบเราเนี่ยน่ารักเป็นบ้าเลยเชียร์ค่ะความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะอายุไม่เกี่ยวน่ารักมากค่ะคู่นี้เหมาะน่ารักเขามีความสุขเชียร์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ